อันยองยองครับเพื่อนๆกลับพบกับแอดก้องกันอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ก็มา ดูการ update ของเซิร์ฟเวอร์เกาหลีประจำสัปดาห์นะครับหลังจากนี้เนี่ยนอกจากการ preview ตัวละครนะครับ ซึ่งวันนี้เนี่ยจะเป็นตัวละครใหม่ที่ชื่อว่า Aquila นะครับก็จะมีการอัปเดต patch หรือกิจกรรมที่เกี่ยวข้องด้วยเลยนะครับแต่ละสัปดาห์เพื่อที่ว่าเพื่อนๆจะได้รับเนื้อหาที่ครบถ้วนมากขึ้นนะครับก่อนอื่นเลยเนี่ยต้องเริ่มที่การพูดถึงตัว Aquila ก่อนแล้วกันนะครับสีดาวนะครับ
내 가
ก็จะเป็นอย่างเงี้ยความจริงผมชอบสีดาวมากเลยนะเพราะว่าผมชมพูนี่น่ารัก
이 전투를 지배 한다.
นะฮะ
내가
5ดาวจะเป็นสีส้มนะครับมีผ้าปิดตาด้วย
이 전 투를 지배한 다.
6 ดาวนะครับ
내 가 이 전투를 지배 한다.
สีแดงนี่ชุดเริ่มเท่นะครับ แล้วพอ awake แล้วก็จะเป็นนี่นะครับ อยู่ในกลุ่ม Night Crow นะครับ ก็คือแก๊งกลุ่มอีกาดำนะครับ ซึ่งเขาบอกว่าเป็น หัวหน้าของกลุ่ม Crusader นะ ตอนแรกนึกว่ามีคนบอกเอ้ยออลี่เป็นหัวหน้าหรือเปล่า แต่ความจริงเราไม่ใช่นะครับ กลายเป็นว่า เหมือนจะเป็น
전 장의 바람이
แม่นางคนนี้แทน
불어오는
นะครับ ที่เป็นหัวหน้ากลุ่ม Crusader ก็คือ Aquila นั่นเอง ซึ่ง เป็นตัวละครตัว rare ที่น่าจะเป็นตัวแรกหลังจากรูดี้มั้งที่เป็นธาตุดินนะครับ คือเกมเราเนี่ยมันจะมาในทิศทางของทีม speed หรือว่าตัวที่แบบ เน้น damage รุนแรงอย่างเดียว แล้วก็ไม่มีความอึดกันสักเท่าไหร่นะครับตั้งแต่จนมา พลาตันนะครับหรือปลาทองนะครับ ที่รู้สึกว่าเกมเขาจะเริ่มหันมาทำ meta ทีมถึกให้กลับมาอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็หลังจากปลาทองมานะครับ ก็มีตัวใหม่ซึ่งผมคิดว่าเนี่ยน่าจะเป็นตัวที่จะมาแทนรูดี้ได้นะครับ หรือว่าอย่างน้อยก็คือใช้ได้สูสีกับรูดี้เลยแหละ ซึ่งก็คือแม่นาง Aquila นั่นเอง โอเค มาดู skill กันดีกว่านะครับว่า Aquila เนี่ยเป็นยังไง เป็นธาตุดินนะครับ แต่ speed เนี่ยไม่ขี้เหร่เท่าไหร่นะครับ 26 เลยนะ หลังจากที่ awake แล้วนะครับ status เนี่ยก็ ถือว่าโอเคนะครับ ไม่น้อยเลย คือค่อนข้างจะอึดมากพอสมควรนะครับ ทีนี้มาดูกันต่อที่ skill passive นะครับ เพิ่มพลังป้องกัน 60%ให้ทั้งทีมนะครับ นี่เพิ่มเท่ารูดี้เลยนะ และลด damage 50%ที่กระทำต่อตนเองนะครับ ลดทุกอย่าง 50%เหมือนกับพลาตันนะครับ หรือเหมือนกับเจฟนั่นเอง แต่เจฟมันจะสะท้อนกลับไปด้วยใช่ไหมครับ แต่ว่าของ Aquila เนี่ยจะไม่ได้สะท้อนนะครับ แต่แค่ลด 50%หักออกไปเลยนะ ไม่ว่าจะเป็น damage อะไรก็ตามทะลุ buff ไม่ได้นะครับเอฟเฟกนี้ แต่ว่า fix damage ก็ยังเข้าเต็มๆอยู่นะฮะ ที่ดีไปกว่านั้นครับ มันดีกว่ารูดี้ตรงที่ว่า มันมีสิ่งที่เรียกว่าเมื่อเลือดเหลือ1นะครับ จะ heal ตัวเองด้วย พลังโจมตีของตัวเอง 250%หมายความว่าคือถ้าเกิดสมมติพลังโจมตี 1,000 ก็คือ heal 2,500 นะครับ ประมาณนั้นเด้งขึ้นมานะครับ เมื่อเลือดเหลือ 1 นั่นหมายความว่ามันเหมือนมี 2 ชีวิตนั่นแหละนะครับ ส่วนใหญ่ถ้าจะนึกไม่ออกเนี่ยก็ไปดูสไปซ์เลยนะpassive แบบเดียวกันเดะเลยเลือดเหลือ1ปุ๊บเด้ง 250%นะครับ ก็คือเหมือนเด้งเลือดเต็มอีกได้อีกหลอดหนึ่งเลยนะฮะ เรียกได้ว่าเป็นตัวที่ รวม skill ดีๆ ของหลายๆตัว เอาไว้ด้วยกันนะครับ มันเป็นตัวแทงที่ปกติแล้วเนี่ยรูดี้เนี่ยมักจะตายเร็วนะครับ เราก็จะต้องใช้แหวนชุบเอามันขึ้นมานะครับ แต่ว่าอันนี้เนี่ย อึดกว่านะครับ ก็คือฮิวได้รอบนึงนะครับ แล้วถ้ายิ่งใส่แหวนชุบเข้าไปอีกเนี่ยผมบอกเลยว่าแข็งแกร่งมากๆเลย โอเค ส่วนอีก2 skill นะครับ เดี๋ยวเราไปดูพร้อมๆกัน ดูตีธรรมดาก่อน ชึบตีธรรมดานี่เอาดาบไปตีนะครับ <laughs> ถ้าเกิดเป็นโจมตีคีนี่เอาโล่ไปทับ อันโคตรใหญ่ <laughs> ถือไหวได้ยังไงวะนั่นอ่ะ โอเค มาดูที่ skill แรกก่อนนะครับ skill แรกเนี่ยจะเป็นการโจมตีนะครับ อ๋อไม่ใช่ skill นี้นะครับเป็น skill ในการ buff ป้องกันให้กับทีม นะครับแล้วก็ทำให้ฝั่งไม่ได้ buff ป้องกันสิมันเป็นการ heal ฝั่งเราเองนะครับแล้วก็เป็นการทำให้ฝั่งตรงข้ามเนี่ย โดน debuff อะไรบ้างนะครับก็คือ debuff นะครับลดพลังป้องกันฝั่งตรงข้าม 60% ดังนั้นเนี่ยมันเป็นตัว ที่ เป็นตัวเพิ่มป้องกันและลดป้องกันฝั่งตรงข้ามได้ด้วยในตัวเดียวกันเลยนะครับดังนั้นทีมถึกที่กลัวไม่มี damage เนี่ยหายห่วงนะครับเนี่ยลดพลังป้องกันฝั่งตรงข้าม 60% ได้3 turn นะครับรวมถึงยังเร่ง turn ฝั่งตรงข้าม3 turn ด้วยนะครับ เหมือนลูดี้เลยคือมีเร่ง turn เหมือนลูดี้นะครับแต่ว่าแทนที่จะทำ damage เนี่ยไม่เป็นไรเราไม่ทำ damage แล้วกันนะครับแล้วเราก็ heal เพื่อนๆทั้งหมดอีก 2,000 ดังนั้น skill นี้มีเอฟเฟกต์ถึง 3 อันด้วยกันนะครับก็คือ ลดพลังป้องกันฝั่งตรงข้าม 60% 3 turn นะครับเร่ง turn ฝั่งตรงข้าม 3 turn ทั้งทีมและ heal ฝั่งเราเอง 2,000 ดีไหมคือออกตัวครั้งหนึ่งเนี่ย heal ทั้งฝั่งเราแล้วก็ debuff ฝั่งตรงข้ามเร่ง turn ฝั่งตรงข้ามอีกต่างหากนะครับไปดู skill กัน
검 은 빛으로 모두를 구원한다.
เจ๋งไหมดูจะช้าอีกสักรอบนะครับ
검은 빛으로 모두를 구원한다.
เอาโล่มากันโคตรเท่ ช่วงนี้มันเหมือนมาเทรนด์สายสาวโหดนะครับตั้งแต่เอริสแล้ว <laughs> อีก skill หนึ่งนะครับเป็นการโจมตี 120% 2 ครั้งแก่ศัตรู 3 เป้านะครับและแรง ตาม 40% ของเลือดฝั่งตรงข้ามนะครับ ทะลุ buff แรงมากมากนะครับเพราะมันแรงตามเลือดฝั่งตรงข้ามถึง 40% เป็นตัวที่แรงตาม skill แรงตามเลือดที่แรงที่สุดในเกมณปัจจุบันเท่าที่เคยมีมานะครับ คือ 120% 2 ฮิตนะครับและ damage ใน 120% 2 ครั้งเนี่ยรวม 40% ของเลือดฝั่งตรงข้ามด้วยนะคือแรงมากอย่างโดนทีนึงอะครึ่งหลอดแน่ๆนะครับผมค่อนข้างจะมั่นใจว่า 3 ตัวนี้นี่คือหน้าแหกกันชัวร์ๆแล้วมันทะลุ buff ด้วยนะครับ
하찮은 목숨 가져가마.
อ๋อ ดูจะช้ากันอีกสักรอบ
하찮은 목숨
ปึ๊บโล่กลับมาแล้วก็หมุนอีกทีนึง
가져 가마.
เป็นการโจมตี 2 ครั้งนะครับที่มี combo หรือฮิตเนี่ยรวมกันทั้งหมดถึง 10 ฮิตนะโหแจ่มจริงๆส่วน skill Awake นะครับ skill Awake เนี่ยจะเป็นการโจมตีศัตรู 1 เป้าหมายนะครับ 200% นะครับ 2 ครั้งก็คือเป็น 400% ใช่ไหมครับและ Splash Damage ไปโดนตัวข้างๆที่ยืนในแถวเดียวกัน 800% Critical 100% ก็คือ ไอตัวที่โดนตีอ่ะโดน 200% 2 ครั้งคือ 400 ใช่ไหมครับ แล้ว splash โดนตัวข้างๆ 800 ทุกตัวที่อยู่ในแถวเดียวกันนะครับ ไอ800เนี่ยคี100ด้วยนะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยเดี๋ยวต้องทดสอบอีกทีนึงนะครับว่าเป็นแบบ S หรือเปล่า ถ้าเป็นแบบ S เนี่ยไอตัวที่โดนสับ 200% 2 ครั้งเนี่ยโดน 800 ด้วยนะครับ ถ้าเป็นเอฟเฟกต์แบบเดียวกันก็คือ 200% 2 ครั้งนะครับ ยัดเข้าไป 1 ตัวที่เราเลือกนะครับ และ 800 โดนทั้งแถวนะฮะ กับอีกอย่างหนึ่งคือ โดนแค่ตัวข้างๆนะครับ ถ้าโดนตัวข้างๆนี่ก็จะไม่เหมือน S นะครับ ดังนั้นเนี่ย ต้องรอดูทดสอบจากการ หลังจากที่ผมได้ตัวละครมาก่อนนะครับ ตอนนี้ยังไม่มี <laughs> ยังเปิดไม่ได้นะครับ ดังนั้นเนี่ยก็ต้องรอกันนิดนึงนะครับ บอกเลยว่า skill แรงโคตร เป็นตัวเพิ่มป้องกันที่ skill สุดยอดมหาแห่งความแรงเลยนะครับ แล้วก็กินฮิตเยอะพอสมควรด้วย เพราะว่าไอตัวที่โดน1เป้าเนี่ย ผมบอกเลยว่าถ้าเกิดมันโดน 800 critical เลยนะ คือตายแน่ๆ คือ3ฮิตอ่ะ คือ 200 200 แล้วก็ 800 และ 800 คริ100โอ้โห คือถ้าไอ้2ผมไม่แน่ใจนะว่าไอ้200นี่มันคริ100ด้วยป่ะ ถ้าคริ100ด้วยนี่คือแบบสุดๆนะครับ skill นี้ แม้ว่าจะไม่ทะลุ buff ก็ตามนะ แต่ว่า เปอร์เซ็นต์ของมันเนี่ย แรงโคตรๆเลย คือหวังผลเก็บได้ตัวหนึ่งแน่ๆ และไอ้เพื่อนข้างๆเนี่ยเผลอๆจะตายด้วย <laughs> โอเค และนี่ก็เป็นทั้ง3 skill ของ Aquila นั่นเองนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูพร้อมๆกันนะครับ skill Awake ปุ๊บ
가시롭군.
มีการกระโดดมาและ
너 의 존 재를
โอ
지워주마.
้ วิเท่ว่ะ เท่โคตรขอดูช้าๆขอดูช้า
가시롭 군.
ยกโล่เสร็จแล้ว มีการพุ่งเข้ามา เอาโล่กระแทก หน้าจอหูกระโดดขึ้นไป
너의 존재를
อย่างกับเอสผ่านตันทาหรือเปล่า แต่หมุนเอาคันนี้
지워주마.
สวยดีนะ เป็นตัวที่ skill แอนิเมชันเร็วมาก ขนาดไม่กดคูณ2เนี่ย ยังรู้สึกเลยว่า skill มันไม่ช้าเลยนะ
가시롭군. 너의 존재를 지워주마.
ฟึบ อ๋อ สวยมากนะครับ โดยสรุปแล้วนะครับ เป็นหน้าที่รูดี้นั่นเอง คือสำหรับทีมถึกแล้วเนี่ยสามารถนำมาใช้แทนรูดี้ได้เลย เพราะว่ามี buff พลังป้องกันเหมือนกันนะครับ สิ่งหนึ่งที่น้องนางขาดไปคือการกันสะท้อนนะครับ ที่ไม่มีแต่ว่ามีความอึดเพิ่มเข้ามาก็คือมีเพิ่ม defense เหมือนรูดี้เลย แต่ตัวเขาเนี่ยอึดกว่ารูดี้เพราะรูดี้ไม่มีบล็อก100แล้วนะ ก็มีลด 50% แบบ confirm ดังนั้นเนี่ยยิ่งถ้าใส่บล็อกเข้าไปอีกนะครับโอ้โหลด damage กระจายอึดกว่ารูดี้แน่นอน นะฮะ มีเลือดเหลือหนึ่งแล้ว heal ตัวเองได้ครั้งหนึ่งด้วยนะครับ ดังนั้นอาการเอาตัวรอดเนี่ยค่อนข้างจะดีกว่ารูดี้พอสมควร skill นะครับ กินฮิตนะครับ น้อยกว่าก็จริงนะครับ ที่พุ่งออกไปตี แต่ว่าข้อดีคือตี3เป้านะครับรูดี้มันตีแค่เป้าเดียวถูกไหม แล้วก็แรงตามเลือดฝั่งตรงข้าม 40% นั้นเนี่ย damage เนี่ยหวังผลได้นะครับ ไม่ใช่ว่าแบบรูดี้เหมือนรูดี้ที่แบบตีเป้าเดียวแรงก็จริงแต่ตีได้แค่เป้าเดียวนะครับ อันนี้เนี่ย3เป้าและหวังผลอย่างน้อยเนี่ยครึ่งหลอดเนี่ยมาแน่ๆนะฮะ skill นี้ก็ดีนะครับ เพราะว่า heal เพื่อนด้วย แล้วก็ลดพลังป้องกันฝั่งตรงข้ามและเร่ง turn ด้วย ดังนั้นเนี่ยเหมือนรูดี้เลยคือมีทั้งเร่ง turn นะครับ แล้วก็ดีเพิ่มขึ้นไปอีกคือมี ลดป้องกันฝั่งตรงข้ามและ heal ฝั่งเรา ที่ดีไปกว่านั้นนะครับรูดี้มันยังไม่มี awake ถูกไหมครับ มันเลยไม่มี skill awake ดังนั้นเนี่ยน้องนางมี skill awake ซึ่งแรงมากๆนะครับ ปิดชีพหนึ่งตัวพร้อมกับเพื่อนๆในแถวเนี่ยชิบหายวายป่วงไปด้วยกันเลยนะครับโคตรทรมานเลยนะฮะที่แบบ ตัวโดนนี่ก็หนักแล้วนะฮะไอ้ข้างๆนี่ก็ซวยตาม <laughs> สุดยอดนะครับ น่าจะเป็นตัวที่น่าจะเข้า meta ทีมถึกพอสมควรนะครับ แล้วก็น่าจะใช้ได้ไปอีกสักพักหนึ่งจนกว่ารูดี้มันจะ awake กันนะ นานแล้วนะครับที่ทีมถึกเนี่ยไม่ได้มีตัวอะไรใหม่ๆเข้ามานะครับ เพราะหลังจากน้องลูกชายไปเนี่ยก็เหมือนทีมงานจะไปอวยทีม speed ซะเยอะนะครับ แล้วก็จะเป็นตัวทีม speed หมดเลย ตัวแรกที่เข้ามาจะเป็นธาตุไฟธาตุน้ำธาตุไฟธาตุน้ำธาตุมืดนะครับมนกันอยู่ตรงนี้3ธาตุนะครับ นี่น่าจะเป็นตัวแรกตัวแรกเลยมั้งที่เป็นธาตุดินหลังจากรูดี้เนี่ย <laughs> จริงๆเนอะไม่มีแล้วเนอะที่เป็นตัว rare นะครับที่เป็นธาตุดิน ก็จะเป็นน้อง Aquila เนี่ยเป็นตัวละครแรกเลยหลังจากรูดี้นะครับ โล่ใหญ่กว่าด้วยนะ <laughs> โอเค ถามว่าน่าใช้แค่ไหนครับ น่าใช้มากๆครับ แต่แน่นอนนะครับว่ามันไม่เหมือนตัว rare ตัวอื่นที่เลเวลน้อยก็ใช้งานได้นะฮะ ตัวที่เน้นถึกแบบ Aquila เนี่ยต้องเลเวลสูงนะครับ ดังนั้นเนี่ยก็ลำบากพอสมควรนะ ถ้ามีเลเวลน้อยเนี่ยผมว่าใช้รูดี้ไปเหมือนเดิมน่าจะดีกว่านะครับ ไอเทมที่สวมใส่ครับ แน่นอนว่า อาวุธเนี่ย เนื่องจากว่า มี skill cri 100นะครับ มี skill ทะลุ buff นะครับ แล้วก็ไม่รู้จะใส่ไอเทมอื่นเนี่ยจะดีไหมนะครับ ก็ผมเลยคิดว่าอาวุธเนี่ยใส่จุดอ่อนไปเนี่ยน่าจะดีที่สุดนะครับ หรือถ้าอยากให้มันอีก skill หนึ่งมัน cri ด้วยใส่2 cri แต่ก็ไม่ค่อยดีนะ เนื่องจากว่า skill awake มัน cri อยู่แล้วนะครับ ก็คิดว่าใส่2จุดอ่อนเนี่ยน่าจะเพิ่ม damage ได้ดีกว่านะฮะ ส่วนเครื่องป้องกันนะครับ สามารถเลือกได้เลยนะครับ ว่าจะเป็นเลือดหรือบล็อก จะเป็น 2 เลือดก็ได้นะครับ จะเป็น 2 บล็อกก็โอเค หรือจะเป็นเลือดบล็อกก็ไม่ขี้เหร่เช่นเดียวกัน ส่วนเครื่องประดับครับ แน่นอนว่าต้องมีแหวนตายเกิดนะครับสำหรับตัวที่เป็นตัวแท้งหรืออะไรพวกนี้เนี่ยแหวนตายเกิดสำคัญมาก นะฮะแล้วก็แหวนตายเกิดยังไม่พอนะครับ สิ่งหนึ่งที่ผมคิดว่าน่าจะ เหมาะกับน้องนางอีกอย่างหนึ่งเนี่ยก็คือแหวนที่เพิ่มเลือดหรือเพิ่มบล็อกนะครับ ยัดเข้าไปใน option ก็โอเคเหมือนกัน ส่วนเครื่องประดับนะครับส่วน gem นะครับก็จะมีบล็อกนะครับอัตราการบล็อกแน่นอน แล้วก็มี critical damage นะครับซึ่งผมคิดว่าน้องนางเนี่ยน่าจะเป็นตัวที่ทำ damage ได้ดีพอสมควร critical damage ก็โอเคนะครับอันสุดท้ายเนี่ย เลือกได้นะครับว่าจะลดบล็อกหรือเปล่า ถ้าคุณเล่นเกาะสายบล็อกนะครับก็คือลด block damage อีก 10%ก็แจ่มเลยนะครับแต่ถ้าเกิดไม่ได้เล่นสายบล็อกเนี่ยอาจจะใส่พวก gem จุดอ่อนอะไรพวกนี้ก็พอได้เหมือนกันนะครับ นี่ก็เป็นน้อง Aquila นั่นเอง มาถึงกิจกรรมนะครับ ตอนนี้เนี่ยถ้าคุณได้น้อง Aquila มานะครับ แล้ว Awake นะครับ ได้ Aquila จากการสุ่มนะครับ เท่านั้นนะสุ่ม
뭐 하고 놀까?
แพ็กตรงนี้นะครับ จะได้ การ์ด6ดาวนะครับ สุ่ม 1 ตัว และนะครับในกรณีที่คุณ Awake Aquila นะครับ ก็จะได้ 6 ดาวเลือกได้อีกตัวหนึ่งนะ และถ้าเกิดตีบวก 10 ได้ก็คือต้องเลเวล40 นั่นแหละนะครับ แล้วตีบวก 10 Aquila นะครับ คุณจะได้เป็น อาวุธมังกรท็อปนะครับ เลือกได้ 1 ชิ้นนะ อันนี้คือจะแจกหลังจากการ update ครั้งต่อไปนะจ๊ะ ส่วนกิจกรรมของ Aquila นะครับ เป็นกิจกรรมที่อยู่ถึงวันที่ 6 นะครับ ก็คือสัปดาห์หน้านั่นเองดังนั้นรีบทำนะครับ เป็นกิจกรรมซึ่งผมทำเสร็จไปแล้วอันหนึ่งนะครับดังนั้นเนี่ย
멈추 지 말 고 끊임없 이 노력하게나.
ตรงนี้มันรูปมันจะหายไปอันหนึ่งนะ ก็ อย่างนี้กิจกรรมเนี่ยไม่มีแจก Aquila นะครับต้องบอกก่อนตัวนี้ไม่มีแจกนะครับ ก็คือมีผจญภัย 30 ครั้งนะครับ ซึ่งเหมือนผมจะทำเสร็จไปแล้วนะครับผจญภัย 30 ครั้งนะ ผจญภัย 30 ครั้งนะครับ จะได้เป็น สุ่ม 6 ดาวนะครับ ขอโทษด้วยนะผมทำเสร็จไปแล้วเลย อาจจะไม่เห็นในหน้าจอนะครับ ต่อไปคือลง dungeon มังกรขาวนะครับ หรือ dungeon special dungeon นะครับ ที่จะเป็นมังกรขาวเป็นลงดันอลิเซีย หรือดันท่องทองนะครับ3ครั้งนะครับ ก็คือ 3 วันนั่นแหละนะครับ ก็ได้รับไอหินตีบวกไปนะครับ1อันนะครับ แล้วก็จะสำเร็จ quest ด้านบนด้วย อันต่อไปจะเป็น ลงหอคอยนะครับ หรือห้องทองนะครับ ทั้งหมด 5 ครั้งด้วยกันนะครับ ก็จะได้ทองไปนะครับ ต่อไปครับลง dungeon ธาตุนะครับ3ครั้งนะครับ ก็คือดันธาตุประจำวันนั่นแหละนะ3ครั้งนะครับ ก็คือ 3 วันนะครับ วันละครั้งก็ครบแล้วนะครับ3ครั้งก็จะได้ธาตุดิน 5 ดาวนะครับ ไปเพราะว่าน้อง Aquila เป็นธาตุดินเนอะเขาคงให้เอามาอัพ Aquila แหละถ้าคุณมี <laughs> ต่อไปอันสุดท้ายนะครับ เป็น ไม่ใช่อันสุดท้ายสิความจริงมันมีอีกอันนึง อันนี้ลงปราสาทนะครับสงครามชิงปราสาทคือCastle Rush นะครับ3ครั้งเช่นเดียวกันนะครับ แล้วก็ได้เป็น gem Seven Knights สุ่ม 6 ดาวไปนะฮะสุดท้ายนะครับ คืออันที่บอกทำเสร็จไปแล้วเหมือนกัน ก็คือตีมังกรนะครับ3ครั้ง มังกรธรรมดาก็ได้นะครับ หรือว่าจะเป็นเกริอุสอะไรก็แล้วแต่ได้หมดเลยนะครับ3ครั้งเหมือนกันนะครับ จะได้เป็น แหวนเกริอุส 5-6 ดาวสุ่มนะครับ โอเค เมื่อทำครบหมดแล้วนะครับ ก็จะ6 quest นะครับ ก็จะได้300 ruby ไปครอบครองนั่นเอง นะฮะ กิจกรรมนี้อยู่ถึงแค่สัปดาห์หน้านะครับ ดังนั้นเนี่ยใครจะทำรีบทำนะครับ อยู่ถึงแค่วันที่ 6 เท่านั้นนะ โอเค แล้วก็มีกิจกรรมการเปิดการ์ดนะครับ
이 상 자 정말 신 기하지?
ที่ ตอนนี้เป็น rate ปลาทองกับ rate Aquila นั่นเองนะครับ เปิดนะครับครบ2ครั้งนะครับจะได้6ดาวสุ่ม นะครับ อ๋อ6ดาวเลือกได้ฮะเหมือนจะเลือกได้นะครับการ์ด6ดาวเลือกได้1อันนะครับต่อไปหลังจากนั้นเนี่ยถ้าเปิดแพ็คครบ10ครั้งนะครับจะได้การ์ดไนท์โคร4ดาวสุ่มนะอันนี้สุ่มนะครับ10ครั้งนี้สุ่มนะครับสุ่มระหว่างคาวเฮรอนออลลี่นะครับหรือว่าจะมีโอกาสได้ Aquila นะครับก็คือต้อง1ใน3นะงั้นเนี่ยก็อันนี้ไม่ confirm นะจ๊ะส่วนต่อไปเปิดครบ25ครั้งนะครับถ้าคุณเปิดครบ25ครั้งนะครับใบเลือกอันนี้จะเป็นใบเลือกนะครับกลุ่มไนท์โครนะฮะ4ดาวซึ่งก็คือเลือก Aquila ได้เลยนะครับครบ50ครั้งก็เช่นเดียวกันนะครับจะเป็นใบเลือกไนท์โครนะครับและหลังจากนั้นนะครับทุกๆ50แพ็คครับคุณจะได้ใบเลือกตัว rare ทุกตัวในเกมนะครับอะไรก็ได้อันนี้มีทุกตัวเลยนะคือเปิดครบ100แพ็คนะแล้วก็150แพ็คอะไรอย่างเงี้ยนะครับซึ่ง100แพ็คมันก็ 12,500 ruby นะมันเยอะมากเอ้ย 25,000 ruby นะครับคือถ้าคุณเปิดไปถึงขนาดนั้นได้เนี่ยก็ทีมงานเขาก็ ถ้าเกิดคุณจะเกลือขนาดนั้นนะครับก็เอาไปเลยครับใบเลือกตัวอะไรก็ได้ในเกมนะครับผมว่าเซิร์ฟเวอร์เอเชียก็น่าจะมีอันนี้เหมือนกันนะ <laughs> เผื่อคนเกลือๆนะครับจะได้ตัวแบบนี้การันตีบ้างนะครับเพราะบางทีเนี่ยเปิด raid ยอนฮีแล้วได้แบบได้แต่ลิโป้อะไรเงี้ยนะครับก็จะเสียใจนะฮะก็อย่างน้อยเนี่ยถ้าหมื่นบี้แล้วเนี่ยก็ควรจะได้ยอนฮีสักตัวหนึ่งก็ ยังดีนะฮะ <laughs> อันนี้ได้สะสมได้ถึงวันที่13นะครับก็คือ2สัปดาห์นั่นเองนะ โอเคนะครับเพราะว่าหลัง2สัปดาห์ไปมันอาจจะมี raid อันใหม่มาแล้วก็ต้องเริ่มใหม่นะครับ โอเคและตอนนี้นะครับทุกๆการเปิด250แพ็คนะครับจะได้ตะเกียงนะครับ200ด้วยนะตะเกียงคืออะไรนะครับตะเกียงคือสิ่งที่ใช้ up potential ตอน level 50นะครับ
수호 신의 뜻을
ตะเกียงนี้นั่นเองนะครับตะเกียงฟ้านะครับ200นะครับทุกครั้งที่คุณเปิดแพ็คนะครับเอาไปเลยนะครับเอาไว้มาอัพค่าพลังพิเศษ
내 가 지켜나 갈 것.
potential ตอน level 50นะจ๊ะ นอกจากนี้มีอะไรอีกไหมขอดู patch แป๊บหนึ่งนะครับ สำหรับกิจกรรมน่าจะมีแค่อันเดียวนะครับตอนนี้แล้วก็ เปิดแพ็คน่าจะหมดแล้วครบถ้วนกระบวนความนะครับสำหรับอาคิน่าเนี่ยก็คิดว่าน่าจะจบการรีวิวนะครับแล้วก็พรีวิวตัวละครไว้แต่เพียงเท่านี้ไว้ถ้าเกิดผมมีนะ ก็ไม่แน่อาจจะมีการมาทำรีวิว arena อะไรให้ดูนะครับแต่คิดว่าคงยากนะครับเพราะว่าตัวนี้เนี่ยอย่างที่บอกไปครับมันต้องเลเวล50มันถึงจะเก่งนะโอเคก่อนจะจากกันนะครับผมจะพาไปดูบทเนื้อเรื่องนะครับของอาคิล่าซึ่งอาจจะนานนิดนึงนะครับใครที่ ไม่ชอบดูนะครับก็อาจจะเบื่อหน่อยนะครับแต่ก็ดูไปแล้วกัน <laughs> โอเค
하, 이런. 또 늦은 건가? 대장한테 혼나겠는데.
시간 약속을 안 지키는 건 변함없군, 칼. 페오는 오를리와 먼저 출발했다.
Aquila, 언제 깬 거야? 몸은 괜찮고? 어디 보자. 예전보다 더 예뻐진.
시답지 않은 소리는 여전하구나. 전서구를 통해 내용은 들었겠지? 시간이 얼마 없다. 출발해야 해.
잠깐! 무슨 일인데? 자세한 내용은 없었다고. 왜 이렇게 다급한 거야?
내가 떠난 사이
คือตอนนี้ผมยังไม่ทราบนะครับว่า
난 페오의 부탁으로 조사를 시작했다.
บทสนทนาเนี่ยในเรื่องเป็นยังไงนะแน่นอนนะครับว่าเดี๋ยวผมแน่นอนจะไป
우리가 둥지라고 부르는 이곳,
ตาม ของเพจอินเตอร์ให้นะครับว่าเขาแปลมาหรือ
천상의 계단을 말이야.
ยังอะไรอย่างนี้นะฮะก็รู้เรื่องทั้งหมดเมื่อไหร่นะครับแน่นอนว่า
둥지를?
stream ครั้งต่อๆไปก็เดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟัง
여긴 왜?
นะ
이곳은 우리가 생각하는 것보다 넓고 알 수 없는 곳이다. 차원의 문이 열려도 알아차리지 못했으니.
차원의 문이라고?
오를리도 눈치채지 못하고 그 주변을 조사한 후에 알았지. 연희가 이계로부터 어둠의 기사들을 데려왔다는 걸 말이야. 오랜 경험으로 느낄 수 있었다. 그들이 새로운 적이라는 것과 이 세계에 커다란 혼란을 가져올 존재라는 것을.
그 혼란을 막는 것이 우리 밤까마귀들의 일이지. 무슨 속셈인지는 몰라도
คือมันมีคนแอบดูเลยนะผมไม่รู้ว่าใคร
백각과 델론즈도 그놈들과 협력하고 있어. 그리고 세븐나이츠와 그의 떨거지들도 둥지에 발을 들였지. 그것들이 한자리에 모이기 전에 전부 처리해야 해.
뭐야? 너도 와 있었어? 어, 그래. 세븐나이츠가 왔단 말이지.
ประเด็นคือแก๊งนี้หัวขาวหมดเลยนะ
오랜 추적 끝에 그들의 근거지와 연결된 길을 찾아냈다. 곧 오를리가 그곳으로 향할 문을 열 거야.
이제 가지. 너무 지체됐어. 예정대로라면 곧.
อุ้ยมีอะไรระเบิด
이런, 벌써 문이 열리다니. 이 기운은 겔리두스인가? 게다가 세븐나이츠와도 만난 모양이군. 당장 저 빛 기둥으로 출발해야 해. 칼, 앞으로의 전투에서 분명 힘든 결정을 해야 할 거야.
เสียงอคิล่าจะออกแบบดูมีอายุนิดนึงนะครับเดี๋ยวต้องไปดูประวัตินะ
괜찮겠나?
그렇겠지.
ว่าอายุเท่าไหร่
뭐, 멍청이처럼 굴면 정신 차리게 한 대 때려주라고. 아, 이렇게 셋이 있으니 예전에 함께 싸웠던 생각이 나는데.
แล้วไอ้คนที่มาแอบฟังนี่มันใครกันนะ
들뜨지 마라.
เป็นถ้ำมอง เหรอ
이번엔 구해줄 생각이 없으니.
อยากรู้จัง
저번에 구해준 건 나 아니었어?
แต่คิล่าน่ารักนะ ผมสั้นแบบนี้ผมชอบ
그러는 너야말로 긴장한 표정인데.
<laughs> เขาบอกพี่ก้องมันก็ชอบทุกตัวแหละที่เป็นผู้หญิง
안대의 저주도 풀었으니 전보다는 쓸만해졌길 바라지.
<laughs> ก็น่ารักนะ
다들 서로의 발목 잡지 않게 조심하자고.
แบบดูเป็นสาวแกร่งเหมือนเอลิสอะ
전투는 이제 겨우 시작이니.
คือตอนนี้แบบเซเว่นไนท์เริ่มจะมาธีมแบบเหมือนตัวถึกๆหน่อยนะฮะ โอเค นี่ก็เป็นเนื้อเรื่องของ Aquila นั่นเองนะครับอ้อสุดท้ายนะครับ Guild War เพิ่งจบซีซั่นไปนะครับ ก็รับรางวัลกันไปนะครับ
명예를 드높일 기회가 왔다.
ซึ่งจะได้ชุดเป็นชุดประจำซีซั่นเนี่ยจะเป็นชุดของเมลคีนั่นเองนะครับ Dark Knight นะฮะ เดี๋ยวก่อนผมนี่จะเป็นชุดนี้นะครับ
만족스러운 결과로.
ใครที่แต้มกิลเกิน 27,000 นะครับ แล้วก็เหรียญกิลนะครับ ส่วนตัวนะครับ ที่ตบคนอื่นเข้ามาเนี่ยเกิน 15 นะครับ ก็จะได้ เขาเรียกว่าไง ชุดของเมลคีไปนะครับ ประมาณนั้น น่าจะหมดแล้วนะครับสำหรับการ update สัปดาห์นี้นะ ยังไงสัปดาห์หน้าเนี่ยก็ผมก็จะมา update ให้เช่นเดิมนะครับ แล้วก็ถ้ามีตัวใหม่ก็แน่นอนว่ามีรีวิวพรีวิวแน่นอนว่าใช้งานยังไงเหมาะยังไง และใส่ของอะไรยังไงนะครับสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ บ๊ายบาย